10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุริละหานยุทธ
ดิฉันชนทิชามากด่าน
วันนี้เรารับหน้าที่มาเป็นพิธีกรค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนยางพารา บ้านที่บ้านค้างห่อตำบลปะกางอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ
ค่ะ ในวันนี้เราจะมาศึกษาการปลูกต้นยางพารากันนะคะ แล้วก็ศึกษาสภาพภูมิศาสตร์ แล้วก็เราจะถามผู้คนที่นี่ว่าทำไมถึงเลือกปลูกต้นยางพารากันนะคะ ตามมาค่ะ
เลย ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับคุณพ่อสุรชัยยังแสงนะคะ ซึ่งคุณพ่อจะมาเป็นคนให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อสุรชัยยังแสงนะคะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาถามว่าทำไมที่นี่ถึงต้องเลือกปลูกยางพาราด้วยอะคะ
อ่า ถ้าพูดถึงว่าเลือกปลูกยางพาราน่าจะยางพาราตอนนี้น่าจะเป็น พืชตัว
พืชเศรษฐกิจ
พืชเศรษฐกิจที่ดีที่สุดณเวลานี้คิดว่างั้นนะ
แล้วปลูกพืชพันธุ์อื่นๆได้อีกไหมคะ
อืมจริงๆแล้ว แต่ก่อนนี้ก็ปลูก ลำไยมะม่วงแต่ก็ตัดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนมาปลูกยางพารา
แล้ว ลำไยพืชผลผลิตอื่นๆกับยางพาราอันไหนให้ ผลผลิตได้ดีกว่ากันคะ
พูดถึงว่ายางพารานี่คือ แทบจะเก็บได้ตลอดปีเนาะว่า ไม่ ที่เรากรีดไม่ได้เฉพาะช่วงหน้าฝน
ทำไมล่ะคะ
อ่า คือให้ผลผลิต แทบจะตลอดปีนะ ช่วงเว้นช่วงประมาณช่วงหน้าฝนเนี่ยที่กรีดไม่ได้แต่กับพืชตัวอื่นเนี่ยเช่นว่าลำไยมะม่วงเนี่ยคือ ปีหนึ่งครั้งเดียว
อ๋อ
อ่า
แล้วสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมในการปลูกควรเป็นยังไงคะ
อืมร้อนชื้นเนาะ
เกาะบกหลบ ร้อนชื้น
นะสภาพต้องชื้นหน่อย
แล้วสภาพดินนะคะ
ดินก็น่าจะเป็นดิน ดำผสมดินแดงเนี่ยนะแต่ถ้าเป็นหินก็ไม่ดี
Yeah. ค่ะ
ค่ะคุณพ่อคะแล้วยางต้นยางเราใช้เวลาปลูกกี่ปีเหรอคะ
ถ้าพูดถึงว่า ตั้งเริ่มปลูกจนถึงเราเก็บผลผลิตนี่ต้องใช้ระยะประมาณ7 ปี
7 ปีค่ะ
นะฮะ
แล้วช่วงเวลาที่เรากรีดยางนี่เรากรีดกันตอนไหนคะ
ช่วงประมาณคือยางพาราถ้าจะให้ผลให้น้ำยางเยอะนี่คือต้องหลังจาก ตีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
นะตีหนึ่งถึงประมาณตีสี่อย่างเงี้ยน้ำยางจะเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าช่วงกลางวันก็น้ำยางก็ไหลไม่ค่อยเยอะเนาะ
ค่ะ แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้มาดูมีการใส่น้ำกรดลงไปในน้ำยางด้วยช่วยในการทำอะไรเหรอคะ
ผสมน้ำยางให้มันแข็งตัว
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บ ผลผลิต
ค่ะคุณพ่อคะวิธีการดูแลต้นยางนี้มันยากไหมคะ
จริงๆก็ถ้าพูดถึงว่ากับ พืชตัวอื่นนะยางพาราจะง่ายกว่า
ง่ายกว่า แล้วมีปัญหาเรื่องแมลงไหมคะ
เรื่องแมลงนี่จะไม่มีปัญหา
อ๋อ
มีปัญหาคือในเรื่องของให้ผลผลิตในเรื่องของน้ำยางนี่แหละ ว่าเราจะต้องดูแลไงให้มัน น้ำยางถึงจะไหลออกเยอะนะนั่น
ค่ะจากการสอบถาม จากชาวบ้านที่ปลูกสวนยางพารานะคะ ตอนนี้ที่แห่งนี้เคยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมการทำสวนลำไย การทำสวนมะม่วงมาก่อน ซึ่งตอนนี้เราปรับให้กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมการทำสวนยางพาราค่ะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ยางพาราขายได้ดีที่สุดค่ะ และมีแบบที่นี่คือสภาพดินเอื้อต่อการปลูกเป็นดินร่วนทั้งหมดนะคะ และมีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นที่ ปลูก สวนยางได้ดีค่ะทำให้ชาวบ้านเลือกปลูกสวนยางมากที่สุดค่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะวันนี้เราก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ มาดูสวนยางพารากันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าสวนยางนี้ปลูกกันยังไง ท่านผู้ชมคงได้ศึกษาจากใน
กับถนน
คลิปข้างหน้าเบื้องต้นแล้วนะคะ ค่ะในวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องลาไปกันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้